ครับสวัสดีครับมาถึงการรีวิวหลักสูตรที่ห้านะครับหลักสูตรที่ห้าเนี่ยเราแบ่ง concept ออกเป็นสอง concept ด้วยกันนะครับ concept ที่หนึ่งก็คือเรื่องของการเพิ่มยอดครับ ก็มีไล่เรียงพูดกันไปประมาณห้าข้อส่วน concept ที่สองก็คือ เรื่องของการเพิ่มคนครับอันนี้ก็ไล่เรียงกันไปประมาณห้าข้อเรามาเริ่มต้นที่ฝั่งนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ สำหรับข้อแรกเลยในการทำการเพิ่มยอดเนี่ยนะครับคุณต้องเข้าสู่ระบบของกิฟฟรีนทุกวันเลยนะครับเข้าไปไล่เรียงหาตรงคำว่ายอดทีมกลาง
บ่อยได้ยิ่งดีนะครับ
Gold Star นะครับยอดทีมกลาง Gold Star ตอนนี้คุณเนี่ย คุณมีเป้าหมายอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะคุณมีเป้าหมายอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน เพราะคุณจะ qualify ให้ตัวคุณเองสร้างตึกได้ทุกเดือนถูกไหมครับเดือนอย่างน้อยเดือนละหนึ่งชั้น ข้อที่สองเนี่ยนะครับก็มาพูดคุยกันเรื่อง Bronze Star นะครับประเด็นแรกก็คือคุณก็ไปดู
สองประเด็นนะครับประเด็น
Bronze Star เก่าหรือ Bronze Star เดิมที่ที่เกิดขึ้นในเดือนรอบเดือนที่ผ่านมาหรือหลายๆเดือนที่ผ่านมาคุณว่ามีกี่คนถึงพันคุณก็กระตุ้นให้ถึงพันเหตุผลคือเขาจะได้สิทธิพิเศษในการรับค่าคอมบ้างประกันคุ้มครองด้วยอะไรประมาณตำแหน่ง
ทุกท่านครับในตำ
Bronze Star ซึ่งถือเป็นตำแหน่งว่าเนี่ยนะครับเขาจะเริ่มเป็นบุคคลที่
ชี้ให้เห็นแรกของ
มีแบรนด์เป็นของตัวเองเขาจะสามารถ save เงินเขาจะมีประกันเขาจะมีสิทธิ์อะไรบ้างตรงนี้ต้องชี้แจงให้เห็นตั้งแต่ครั้งแรกเลยอยาก
หากคุณเป็นสมาชิก
จะซื้อถูกกว่าท้องตลาดด้วยซ้ำไปชี้เห็นประมาณนี้แล้วคุณจะมีประกันอย่างไรถ้าครัวเรือนของเราพูดคุยกันเข้าใจกันทั้งครัวเรือนแล้วจะทำให้ครัวเรือนของเราช่วยกัน save อย่างไรตรงนี้ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน เนี่ยเขาจะไม่เกี่ยงเลยหากคุณเล่าให้ตรงประเด็นนะครับ สำหรับข้อสามนะครับข้อสามเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่จะบริหารจัดการ
หรือเขาจะเป็น
Silver Star เป็นตำแหน่ง Silver Star เนี่ยอยากให้เขาอ่ะได้ชวนสมาชิกเข้ามาอย่างน้อยสักประมาณสิบคนนะครับนี่คือฐานหลักจริงๆเลยเพื่อเพื่อเกิดความมั่นคงในชีวิตของเขาที่เขาจะเป็น Silver Star หลังจากนั้นก็ลองอธิบายชี้เห็นว่าถ้าเกิดว่า หนึ่งคนเนี่ยที่เคยเป็น Bronze Star นะครับจะมียอดบริโภคประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน พี วี ลองคูณเข้าไปที่สิบคนก็จะตกประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ตรงนี้ค่าคอมมิชชั่นของว่าที่ Silver Star จะได้เห็นเห็นเลยครับก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทเห็นไหมครับ มาถึงข้อที่สี่นะครับสำหรับข้อที่สี่เนี่ยก็ไม่ไม่มีอะไรยุ่งยากมากครับในเรื่องของการเพิ่มยอดก็คือ
ครับที่จะ
ว่าที่ Gold Star ขึ้นมาอีกหนึ่งคนในสายงานของคุณ
ขึ้น
วิธีการบริหารจัดการว่าที่คนที่จะเป็น Gold Star เนี่ยก็ช่วยพูดคุยกันถึงคอนเซ็ปต์ว่าเพื่อให้เกิดความมั่นคงเพื่อให้เกิดรายได้ในอนาคตเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในอนาคตเนี่ยก็อยากจะให้ว่าที่ Gold Star ของเราอะครับได้แนะนำสมาชิกใหม่เข้ามาสักเดือนละสิบคนสามเดือนก็สามสิบอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ให้เห็นภาพอย่างนี้เลยครับในซึ่งซึ่งวัฒนธรรมในเดือนต่อๆไปเราก็จะเฟ้นหาบุคคลเข้ามาเดือนละประมาณสิบคนนี่คือวัฒนธรรมของสายงานเรานะครับที่ช่วยกันสร้างแฟรนไชส์คราวนี้ถ้าเกิดว่าหนึ่งคนเนี่ยถ้าเป็น Bronze Star นะครับมียอดบริโภคประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน พี วี เราลองคูณเข้าไปที่สามสิบคนดูก็จะตกประมาณยอดรวมๆนะครับ สี่หมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่น เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นค่าคอมมิชชั่นที่ว่าที่ Gold Star จะได้ก็คือ หกพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาทถึง เก้าพัน เลยทีเดียวนี่คือสิ่งที่เกิดปรากฏการณ์ว่าเพียงเราชวนเขาทำงานสองเดือนสามเดือนแต่เขาจะเริ่มมีรายได้ที่ประมาณ เก้าพัน อัพขึ้นไปแล้วเห็นไหมครับว่าตำแหน่งของว่าที่ Gold Star มีความสำคัญมากเขาจะกลายเป็นผู้บริหารระดับต้นของที่และอธิบาย
ทางบริษัทเขาจะ
ตรงนี้ให้เห็นเพราะฉะนั้นทุกคนที่กำลังจะเป็นว่าที่ Gold Star จะได้มีความเข้าใจตนเองจะได้ไปบริหารจัดการกับลูกทีมคนต่อไปได้ชัดเจนนั่นเองครับ ครับสำหรับข้อห้านะครับของฝั่งการเพิ่มทำกิจการบริหารแฟรนไชส์คงจำได้นะครับที่เราเคยรีวิวหลักสูตรที่สี่ให้สำหรับทุกคนได้เข้าใจหลักสูตรที่ห้าในฝั่งขวาเนี่ยก็คือการ
คือหมั่น ยอด ครับสำหรับ
เพิ่มคนนะครับวิธีการเพิ่มคนข้อแรกเลยที่ทุกท่านจะต้องไม่ละเลยก็คือการทำบัญชีรายชื่อ นะครับก็กลับไปทบทวนรีวิวใน ข้อหลักสูตรที่ผ่านมานะครับว่าเรามีวิธีการที่จะมีจดรายชื่อหรือเพิ่มรายชื่อเนี่ย หนึ่งถึงห้าสิบ รายชื่อด้วยวิธีการใดมาบ้างครับ มาถึงข้อที่สองหลังจากที่เรามีรายชื่อแล้วก็สู่ขั้นตอนของการนำรายชื่อนะครับเข้าไปสู่การใช้หลักสูตรที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตรงนี้ก็เป็นการลงสู่การสร้างตึกนะครับยี่สิบชั้นของเราหรือเราจะเรียกว่าเป็นการสร้างแฟรนไชส์ยี่สิบคูณหกสิบของเรานั่น ข้อสามนี่คือต้องแสดงภาวะผู้นำผู้นำเนี่ยจะทำอะไรบ้างครับคนที่อยู่ในกลุ่มไลน์สองกลุ่มใช่ไหมครับ
ตอนนี้คุณอยู่
กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่ม News บ้านบ้านสินค้าเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับ
นิวฟ้าครับ
อย่างเช่นพูดคุยของเราถือเป็นการแสดงภาวะผู้นำอย่างหนึ่งครับ ในห้างกิฟฟารีนนะครับก็มีผู้นำของเราขึ้นคลิปหรือรีวิวให้เป็นประจำ ตรงนี้ก็เข้าไปอ่านแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดถูกใจกันด้วยกันแล้วกันครับ แล้วก็ดึงเอาไปใช้ที่สำคัญ สำหรับข้อที่สี่ฝั่งขวาในเรื่องของการเพิ่มคนเนี่ยก็อยากจะให้ผู้นำทุกคนนะครับเรียนรู้เรื่องของสินค้าแล้วก็เทคนิคการทำงาน ผู้นำของเราจะได้นำความรู้เรื่องของสินค้าอย่างมืออาชีพนะครับ รวมไปถึงเรื่องของเทคนิคการทำงานเนี่ยเหตุผลสำคัญว่าเวลาคนตัดสินใจที่จะสมัครเป็นสมาชิกเข้ามากินมาใช้มาเป็นแบรนด์มาเป็นเจ้าของห้างใหญ่กลางใจคุณเนี่ยเขาดูมืออาชีพอย่างเราเหมือนกันว่าเราเองเนี่ยนะครับมีการพูดคุยกับเขาเข้าถึงแก่นและความต้องการของสินค้าโดนใจบ้างหรือเปล่านะครับ รวมไปถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ มาแสดงถึงวิสัยทัศน์ของตัวเราในการที่จะเชื้อเชิญผู้อื่นเข้ามานี่ก็คือสิ่งที่มีความจำเป็นมากๆเลยครับ ส่วนข้อที่ห้านะครับ เรื่องของฝั่งขวาของการเพิ่มคนเนี่ยก็คืออยากจะให้เรียนรู้เรื่องของ เทคนิคการชวนคนเพิ่มครับท่านผู้นำอาจจะเข้าไปชมคลิป motivate ต่างๆครับ คลิปเรื่องราวของภาวะผู้นำต่างๆของบริษัทกิฟฟารีนหรือทุกๆบริษัทครับเพื่อเรียนรู้ทุกๆวันนะครับ
อยากจะให้ครับเพื่อเอา
ลักษณะของผู้นำเราหลายคนไปชวน
ศักยภาพเข้ามาเนี่ย
คนที่น้อยกว่า นั่นก็หมายว่าไม่กล้าชวนคนที่มีศักยภาพเท่าเรา ไม่กล้าชวนคนที่มีศักยภาพสูงกว่าเรานะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของเศรษฐานะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานอะไรพวกนี้เพราะไม่มีความมั่นใจจากนี้ไปครับ ให้แสดง ความเป็นมืออาชีพด้านสินค้า ให้แสดงเรื่องราวของการเป็นคนที่มีทักษะความเป็นผู้นำรวมไปถึงถ้าไปดูคลิปอะไรต่างๆ มากมาย ก็จะได้เทคนิคการชวนคนเข้ามา ตรงนี้เป็นเหตุผลสำคัญก็ฝากด้วยนะครับ อันนี้คือให้ทุกทีมงานอยากให้ทุกคนนะครับทำงานนะครับตามระบบจริงๆติดตามชมมาโดยตลอดครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม